สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีสาว FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ สวัสดี FC แอนแอนพาม่วนนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้แอนแอนก็จะมาเว้าข่าว การรับรางวัลของลูกสาว แฟนคลับ FC แห่ให้กำลังใจลูกสาวยินดีกับลูกสาวกันเต็มเลย แม่นบ่จ้า เพิ่นไปรับรางวัลอยู่มมส.เด้มื้อนี้นะ พี่น้องนะมารางวัลหยังพี่น้องฮู้บ่จ้า รางวัลคือแอนแอนก็สิเว้าให้ฟังว่าครูแอนก็สิเว้าให้ฟังว่ารางวัลที่น้องได้รับคือรางวัล มรดกล้านช้าง เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติอีกรางวัลหนึ่งของลูกสาวเลยเด้พี่น้อง แล้วก็ มีในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีพี่อ๊อฟสุรพลมีอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนาะจ้านางเอกสาวนางเอกพระเอกของเฮาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองก็ขอแสดงความยินดีกับ รางวัลกับผู้ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ
นะครับเดี๋ยวสักครู่ ร่วมกันถ่ายภาพด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ลายเซ็นดารานะครับจากภาพยนตร์ไอออนนะครับนะ ได้ข่าวว่าบอสโจบอกว่าภาค2นี่เขียนบทเรียบร้อยแล้ว มีอุ๋งอิ๋งนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ๋อมแอ๋ม นะครับ อ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ก๊อฟสุรพลนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ จากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับ
แล้วก็ผู้ใดเมื่อวานนี่เนาะอยากเว้าฮอดเมื่อวานนี่ลูกสาวได้ไปเยี่ยมพ่ออาชิตาที่โรงพยาบาลโอ้เพิ่นก็แต่สิดีใจฟื้นเนาะได้หายเร็วๆหายวันหายคืนแต่ว่าที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ไปเพิ่นก็โทรให้กำลังใจกันตลอดอยู่เด้จ้าพี่น้อง เพิ่นได้ไปเมื่อวานกับผู้ใดได้เบิ่งคลิปของพ่อแม่ อุ๋งอิ๋งแฟนเพจก็ได้เห็นกันอยู่เนาะเพิ่นกับคุณหมอก็ไป เพิ่นก็เว้าหยอกเว้าหัวให้พ่อแบบมีรอยยิ้มหั้นล่ะพ่ออาชิตามีรอยยิ้มหั้นล่ะจ้ะเพิ่นก็โอ้ยมีข้อห้ามหยังแหน่จั่งซั้นจั่งซี้พ่อจะได้ออกไวๆกำหนด
เดี๋ยวหมอสิตรวจให้เด้อ ไหน ห้ามกินซอยจุ
เคยห้าม
ห้ามกินเบียร์ ห้ามเที่ยวร้านอาหาร ห้ามไปติดสาวโอเคบ่นอนเท่านี้นอน
ออกของพ่ออาชิตาก็คือวันที่3ตุลาเนาะจ้ะไอ้คุณหมอถึงจะได้ออกแล้วก็ดีใจกับลูกสาวไอ้พยาบาลเพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นก็ปลื้มเห็นแต่ในไอ้โซเชียลเพิ่นก็ว่าจั่งซี้พอเพิ่นเห็นตัวจริงพยาบาลก็ดีใจน้ำตาไหลเลยแหมพี่น้องเห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนปลื้มใจอ๋อแล้วก็ผู้ใดได้เบิ่งเนาะห้องพ่ออาชิตาหมู่วานเนี่ยห้อง410เด้อพี่น้อง410ห้อง410ได้ที่พ่ออาชิตาพักที่ลูกสาวไปเยี่ยมเมื่อวานแม่นเมื่อวานนี้ ลูกสาวโดนแคนเซิลงานอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะเพราะว่าพื้นที่ฝนมันตกมันตั้งบ่ได้แม่นบ่จ้าเพิ่นก็ได้ยกเลิกงานพอดีลูกสาวก็ได้พักผ่อนแต่ว่าลูกสาวก็พักผ่อนอยู่แต่ว่าค่ำมาผู้ใดได้ไปเบิ่งที่ลูกสาวไลฟ์สดในแอปดำแน่จ้าเป็นจั่งใดเพิ่นก็ร้องเพลงม่วนๆให้พี่น้องฟังทักทายพี่น้องแม่นบ่นี่กับครูแอนก็เข้าไปเบิ่งให้กำลังใจน้องคือการส่งดอกกุหลาบส่งหยังให้น้องกดไลค์ให้น้องอยู่จ้าพี่น้องผู้ใดเข้าไปเบิ่งในแอปดำก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อเพลงม่วนๆดอกหญ้าในป่าปูนเพิ่นว่า
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199บ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้าถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา
เพิ่นร้องม่วนม่วนพี่น้องเพิ่นก็ร้องให้ฟังอยู่ แล้วก็ มีน้องแก้วตาเนาะที่เพิ่นอุ้มที่เพิ่นฮัก
พี่อุ๋งอิ๋งน้องแก้วตานั่นเองจ้าน่าฮักบ่จ้า
แม่ฮักเพิ่นใน FC เอามาฝากอีหล่า บางคนก็ทักเขาเว้าคอมเมนต์มาเด้ว่าเป็นเด็กน้อยเล่นตุ๊กตาอ้าวอีหล่าก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ในสายตาพ่อแม่แต่นี่ ผู้ใดได้เบิ่งตุ๊กตานี่ ขลังแน่หมานแน่มีแต่ความปังเด้ลูกสาวนี่ลูกสาวปังอยู่แล้วเด้มาแฮ่งปังๆขึ้นไปแม่นบ่จ้าในความเชื่อของครูแอนเองนะครูแอนก็มักแบบสายนี้คือกันเพราะว่า เมื่อก่อนเนาะดังลูกเทพเด้ตุ๊กตาแบบนี้ลูกเทพเด้แต่นี่ลูกเทพบ่ลูกเทพบ่รู้นะแฟนคลับเอามาให้ลูกสาวก็ถือว่า ก็น่ารักอะเพิ่นพาไปงานหม้องใดก็โอ้ยเห็นเพิ่นอุ้มก็น่าฮักก็คือการแต่งตัวเพิ่นก็ซื้อชุดซื้อหยังให้แม่นบ่จ้านั่นแหละก็มื้อนี้ครูแอนก็มาเว้าเรื่องไอ้ การรับรางวัลที่มมสของลูกสาวนี่ล่ะจ้ะมาแสดงความยินดีเนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทั้งหลายก็ ฝากส่งกำลังใจ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าแสดงความยินดีกับลูกสาวคนสวยของเฮานั่นเองจ้า
อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ลูกสาวไปรับรางวัลนะคะ มีพี่อ๋อมแอ๋มพี่อ๊อฟสุรพลไปรับกับลูกสาวนำนี่สวยรอกันทุกคนเลยจ้า
เดี๋ยวเอาภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆมาให้พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องได้เบิ่งกันในคลิปแคปในแอปฟ้าเด้อจ้าเด้ออย่าลืมไปเบิ่งในแอปฟ้าเด้อหรือว่าคลิปช็อตหรือรูปภาพเดี๋ยวสิลงให้เบิ่งในช่องนี่ละจ้าแอนแอ๋นพาม่วนนี่ละจ้าพี่น้องกะจังใดกะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ละจ้าพี่น้องจ้า ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ครูแอนแหน่เด้อจ้าอาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้กะปรับปรุงและพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อฝากกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ เป็นชายสุภาพตามหมอลำขอแค่มีงานประจำที่ได้ร้องลำเข้าใจแฟนแฟนเขาเอิ้นพอแค่ใจ เร่โบยบินจากถิ่นไกลแสนขอเพียงแรงใจแฟนแฟนแค่ให้แฟนแกนเป็น FC โดนโดน อดทนจนผ่านความชี ก่อนไปเจ็บกันดินมานานขอเอาเสียงลำคำพานสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมที่ทานบ้านเฮาต้องคอยตุเจ้ายังเว้ากันแฟนแฟนสิอยู่มองในหัวใจยังมันแก่นบ่ลืมเฮาลืมแดนลืมท้องยาป่าดง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า